เฮ้ยผมยิงตูด
ตุด
ผมยิงตูดมัน ยิงตูดมัน
เว้ย
ยิงตูดมัน อุ้ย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 
เฮ้ย
อย่านะ
นี่หนูเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันแรงมันมันซิ่งมันซิ่งมันซิ่ง
ถึงมากทุกคน กัปตัน
ฮะ
เห็นปะน่ะ
ก็เห็นดิ
สามเขาอะ
เฮ้ย อยากได้มาไอ้นี่มาลอง
อยากได้อะ
ต้องการแบบ ผลผลิตเบอร์รี่พอดีเลยนะ
ใช่ แล้วมาเดินอยู่หน้าบ้านกูด้วย
<laughs>
ไอ้
แผนการชั่วร้ายเรามาแล้วสินะ
ไอ้นี่มันหาเรื่องโดนจับนะไอ้เนี่ย
อืมมันต้องเป็นของเรา
เอาละทุกคนคลิปนี้เราอยู่กับ ARK part สามนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาจับไอ้สามเขากันนะเพราะว่า
ได้ครับ
ผมอยากได้ใช่ไหมกัปตัน
ใช่อยากได้อยากได้
อุ้ยกัปตันเดี๋ยวนะแต่เราจะจับได้อะแม่งตาแดงก่ำเลยต้องลองดูเนาะต้องลองดู
ใช่
แหม อุ้ยสีสวยด้วยนะ
ไม่โหดหรอกมั้ง
เดี๋ยวลองดูเอาไงดีเอาเลยไหม
ใช่ เอาไงดี
กัปตันล่อไหม
เราต้องล่อมันมาจากบ้านอ่ะได้ได้เดี๋ยวผมล่อให้
อ่ะได้ได้ได้
เฮ้ยเอาเป็นล่อไปติดนู่นไหม
ติดไหนติดไหน
จะติดไหมว่า
ติดไหนอะ ติดหินนี่ไหมอุ้ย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 
อ้าว เอามันหนีอ่ะ
กัปตันเอาเลยเหรอ
เฮ้ยมันไม่น่าไม่น่าทำอะไรเรานะ
เอ้ยมานี่ไอ้หนู
ผมว่า เออมันไปนู่นแล้ว
ตกเขาตายไปเดี๋ยวไม่เอานะ <laughs> อย่าตายนะเว้ยเอ้ยผมผมผมยิงตูดมันผมยิงตูดมัน
นี่ไง เฮ้ย
นี่ผมยิงตูดมัน ยิงตูดมัน
รอนะผมรอนะผมรอนะ
อุ้ยอุ้ยเหมือนมันติดเหมือนมันติดโอ้ยยังยังยัง อุ้ยอุ้ยมานี่มานี่ นี่มานี่ ผมยิงตูดมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยมานี่ <laughs> ไม่มาเป็นของฉันซะดีๆเฮ้ยผมยิงตูด
นี่ยิงตุด ตุด
ผมยิงตูดมัน ยิงตูดมัน
เว้ย
ยิงตูดมัน อุ้ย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 
เฮ้ย
อย่านะ
นี่หนูเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
มันแรงมันมันซิ่งมันซิ่งมันซิ่ง
อุ้ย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 
เฮ้ย
มาให้จับที่ดี มาให้จับที่ดี ให้จับที่ดี ให้จับที่ดี
ปั๊บ
ให้จับที่ดี
ปั๊บ
มาให้จับที่ดีโอ้แม่งถึกจังวะ
เฮ้ย
ถึกมาก
ถึงอ่ะ
ถึกมากทุกคน ถึกมากอุ้ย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 
ถึงมากถึงมากถึงมาก ถึงมากถึงมากโอ้ย
กัปตัน กัปตัน
เฮ้ย
กัปตันลองโดนแซบ
หนังกระติกจะแตก
อุ้ยมันมันจะสลบมันจะสลบแล้ว มานี่
หนังกระติกจะแตก
มานี่ มาให้เราแซบซะดี เธอต้องเป็นของเรา
ผมมาแล้ว
มานี่เอ้ยกัปตันผมขอผมขอ ผมขอ
ได้เลย
อุ้ยหนังกระติกหัก
ผมตีตูดให้ผมตีตูดให้
หนังกระติกว่ากเออชิบหายแล้วหนังกระติกหัก อุ้ยหนังกระติกแตกแป๊บนึงแป๊บนึง
ตีตูดให้ตีตูดให้
กัปตันอย่าให้มันตายนะ
โอ้ยมันไปนู่น ไม่ตายไม่ตายผมใช้ไม้ปอกแป๊ก
มันไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วอุ้ยขาดเลยเนี่ยเดี๋ยวนะซ่อมหนังกระติกแป๊บนึง
ปุ๊บ เฮ้ยเหมือนสรุปแล้วนะใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใช่หรอ ใช่หรอ
ใช่
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มั้ง มันวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
มาแล้วผมเปลี่ยนหนังกระติกแล้วเอาไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปไหนแล้ว
นี่มันอยู่นี่เนี่ยเฮ้ยสรุปแล้วน้อง
ใช่หรอ
เฮ้ยใช่แล้วนี่เลยนี่เลยนี่เลย สรุปแล้วสรุปแล้ว
มานี่ไอ้หนู <laughs> อุ้ยแซบเลยอ่ะตันแซบมาก
นี่เลย
อุ้ยแซบจัดอ่ะ
โอ้ยใส่เลย ยัดใส่เลยยัดใส่เลย
นี่กินเบอร์รี่เลยลูก เอาไปเลยแซบๆอุ้ยตื่นแล้ว
เฮ้
อ่า
ยโอ้
ตั้งชื่อว่าอะไรดี อ่า
เจ๋งเลย
ขอตั้งชื่อว่าน้องตนุ
สามหงอน
ละกัน
เอา
<laughs>
<laughs> น้องตนก
น้องตนุนะเอาไปเล
อ่า
ยนี่เราได้มาแล้วนะครับผมสามเขาตัวแรกของเรานะ
ใช
เออ
่
เอาไว้แบบฟาร์มเบอร์รี่ไง
เอามาอยู่เป็นเพื่อน ใช่เรามีสัตว์กินเนื้อแล้วก็ต้องมีสัตว์กินพืชนะครับผม
แน่นอน เดี๋ยวนะ
ใช่เอามาอยู่เป็นเพื่อนแรปเซอร์นะ
เดี๋ยวผมใส่อานแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมทำอานไว้แล้วนะเพราะว่าอานอานเออสามเขาค่อนข้างที่จะคราฟยากนะ <laughs> ก็เลยไปทำเอาไว้ก่อน
ใช่
อ๋อเป็นไรเป็นไร
ใช้เวลานานมาก
โอ้นึกว่าจะล้ม
ไม่เป็นไรอะมันขี้โอ้โห ขี้ก้อนโคตรใหญ่อ่ะโอ้โหดูดิทุกคน
โอเค ใส่เลยอุ้ยดูดิ
<laughs>
ได้แล้ว
เอ้ย
ได้แล้วสามเขาอู้แต่เดินช้ามาก
ใช่โอ้โห
ตนุ ตนุช้ามากลูก
สนุกจริงแต่ตอนมันวิ่งนี่เร็วเร็วมากนะ
โอ้โห ใช่ตอนวิ่งไล่เรานี่แบบโคตรเร็วอ่ะ
ตอนวิ่งหนีเลยโอ้โหผมวิ่งโอ้โหวิ่งโคตรนานอ่ะ
<laughs>
ไป
อุ้ยกัปตัน
ฮะ
ฟาร์มเบอร์รี่ได้ทีละร้อยอ่ะกัปตันขี่กลับบ้านไหมลองขี่ไหมลองขี่กลับบ้านไหม ลองดูลองดู
เดี๋ยวไม่เป็นไร ไหน
นี่ไปเลยไปเลย
โอ้โหโคตรดีนะ <laughs> ไอ้จะถึงตอนไหนอ่ะเฮ้ยเอ้ยวิ่งได้วิ่งได้
<laughs> ไปเลย
อืม
ด้วยความที่นี่นะด้วยความที่น้องตนุกินแซบนะก็เลยแบบเดินช้านิดนึงนะ
ใช่ เอาออกหมดเลยใช่ไหมนี่
ออกไม่หมดนะ
โอ้
แต่ว่าโอ้โห
หนักไหมอะหนักนะมันหนักนะเอาออกก่อนไหมเราค่อยไปฟาร์มนะ
น้องแบบ น้องตนุของเราเนี่ยรับน้ำหนักได้ถึงสามร้อยเก้าสิบสี่กิโลเลยนะเยอะมากนะ
เราอัพปิ้งไม่ลอง
เอาวิ่งเหรอ
เออ พูดแต่ถึกมากนะเลือดก็ถึกนะ
ได้นะ ใช่
สามร้อยกิโล นี่ยับวิ่งเลย
โอ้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  ตกใจ สนุกเป็นไร
น้องสนุก โอ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอ้
อุ้ย
ย เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ววิ่งเร็วแล้ว
เอ้ยนี่กัปตันลองนี่นี่ มันเป็นสัตว์กินพืชแต่ว่าผมว่ามันมันน่าจะมันน่าจะแซบได้อยู่นะอุ้ยมันไล่มันไล่ผมมันไล่ผมแล้ว แซบมาเลยตะโน
มา ไปเจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจอตะนก
แม่งขวิดปิวเลย ไม่แน
นี่แน่
่
มาดิ
ในการต่อสู้ของไดโนเสาร์
มาดิ
ขวิดเลยอุ้ย
เอ้ย ถามที่ตาย โห
คอหักเลยอ่ะคอหักเลยอ่ะ ขอเนื้อนะ นี่แน
สุดยอด่ เฮ้ยเราเราตีตะนกทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษลูกขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ย
ไปขับกลับเลย ตอนนี้ก็มืดแล้วเราเรากลับบ้านดีกว่า
ใช่
ไป
เอาละฮะทุกคนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมพวกผมก็มาจับสามเขากันเฉยๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องการเบอร์รี่ค่อนข้างมากนะครับผมในการทำยาสลบนะก็เลยต้องจับน้องสามเขาเอามาฟาร์มเบอร์รี่ก่อนนะครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมถ้าใครเข้ามาดูใหม่ฝากกด subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอลาไปก่อนคำสมิดา